เช็คด่วนเราชนะ กลุ่มไหนที่ต้องลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม รับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มาตรการเยียวยาในรอบที่สองของรัฐบาลที่ชื่อมาตรการเราชนะที่มีความชัดเจนแล้วนะคะว่าจะจ่ายเงินเยียวยาเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือน รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ หรือว่าเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทเพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะสำหรับหลักเกณฑ์ของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการเราชนะก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะคะหนึ่ง ประกอบอาชีพอิสระนะคะ เช่น กลุ่มแท็กซี่ คนขายลอตเตอรี่ แล้วก็ สอง เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ กลุ่มที่ สาม ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอยู่จำนวน สิบสี่ ล้านคนนะคะ และก็กลุ่มที่สี่นะคะ นั่นก็คือเกษตรกรนะคะ ซึ่งผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ได้รับโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ เช่น กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนจำนวน สิบสี่ ล้านคนนะคะ ซึ่งก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะคะ และก็กลุ่มผู้ที่เข้าร่วมมาตรการโครงการคนละครึ่ง ที่มีการยืนยันใช้สิทธิ์แล้วกว่า สิบสามจุดแปด ล้านราย หรือไม่เกิน สิบห้า ล้านรายนะคะ แต่ก็ต้องมาพิจารณาคุณสมบัติก่อนนะคะว่าจะผ่านเกณฑ์ได้รับเงินบรรเทาทุกข์ด้วยหรือไม่อีกครั้งนะคะสำหรับกลุ่มที่สองนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่จะต้องลงทะเบียนนะคะผู้ที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลหรือข้อมูลไม่ครบถ้วน ไม่ชัดเจนนะคะ เช่น วินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ ผู้ส่งอาหาร เดลิเวอรี่ ร้านค้า เกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ ซึ่งนายอนุชาบุรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ระบุว่าหลักเกณฑ์เงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทระยะเวลา สอง เดือน ตามโครงการเราชนะมีหลักเกณฑ์ที่แตกต่างออกไปจากครั้งก่อน โดยครั้งนี้จะเป็นการพิจารณาหลักเกณฑ์จากฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้ว นำมาพิจารณาการจ่ายเงินเยียวยา ซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ โดยแรงงานในระบบหรือข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจที่ยังช่วยเหลือตัวเองได้จะไม่นำมาพิจารณาในครั้งนี้ ดังนั้นส่วนที่เหลืออยู่จะได้รับการเยียวยา เบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านคนและในวันอังคารนี้ก็คือวันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีการประชุมครม.และก็จะมีความชัดเจน แต่ทั้งนี้กลุ่มเปราะบางที่มีถึง สิบสี่ ล้านคนก็จะได้รับการเยียวยาอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ภายหลังจากกระทรวงการคลังนำมาตรการเยียวยาโควิดในรอบที่สอง ที่ใช้ชื่อโครงการเราชนะเข้าที่ประชุมครม.และหลังครม.อนุมัติอย่างเป็นทางการแล้ว เราก็จะได้เห็นรายละเอียดเงื่อนไขลงทะเบียนทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะแอดมินก็ทำคลิปลงในช่วงเช้านะคะ ถ้าหากว่าการประชุมเสร็จในช่วงบ่ายนะคะ ทางช่องของเรานะคะ ก็จะรีบนำข้อมูลอัปเดตล่าสุด มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ